เทพเซียน40,000 ปี ตอนที่ 36 หลี่เย่าเข้าร่วมศึก 12 นาฬิกาผู้เข้าแข่งขันละลอกที่2ซึ่งมีฝีมือพื้นเพธรรมดาต่อสู้กันจนหมดสิ้นเรี่ยวแรงเกือบครึ่งบาดเจ็บหนักจนต้องถอนตัวออกจากการแข่งขันไม่มีขีดความสามารถที่จะแข่งแย่งช่วงชิงกับผู้อื่นอีกในเวลานี้เองเหล่านักเรียนชั้นเรียนหัวกะทิเริ่มเดินออกจากห้องเรียนเหยียดแข้งเหยียดขายืดเส้นยืดสายเริ่มเข้าร่วมสงครามทันทีที่พวกมันเข้าร่วมการต่อสู้ความดุเดือดรุนแรงของการต่อสู้ก็พุ่งขึ้นทันทีหลายระดับเทียบเชิญทั้ง10ตกไปอยู่ในมือของเหล่ายอดฝีมือชั้นหัวกะทิอย่างรวดเร็วการแข่งขันเริ่มกลายเป็นสงครามภายในระหว่างนักเรียนชั้นเรียนหัวกะทิด้วยกัน 13:30 น.นอกจากเหอเลียนเลี่ยและซือเจียเสวียนักเรียนของชั้นเรียนหัวกะทิทั้งหมดเข้าร่วมศึก 14:10 น.ซือเจียเสวียเปิดดวงตาคู่งามขึ้นช้าๆและเข้าร่วมสู่สมรภูมิ 14:15 น.เหอเลียนเลี่ยราชันไร้พ่ายแห่งเมฆแดงที่สองเดินออกจากห้องเรียนรัศมีกลิ่นอายไร้ผู้ต้านครอบคลุมอยู่ทั่วร่างราวกับชุดเกราะชั้นหนึ่งเข้าร่วมสงครามอย่างเป็นทางการระดับฝีมือของเหอเลียนเลี่ยและซือเจียเสวียสูงส่งกว่านักเรียนคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดช่องว่างระหว่างพวกมันไม่ใช่สิ่งที่อาศัยเพียงกำลัง พวกมากจะสามารถชดเชยได้คนทั้งสองใช้เวลาน้อยกว่า1 นาทีในการคว้าเทียบเชิญคนละใบหลังจากนั้นพวกมันจู่โจมตอบโต้คลื่นมนุษย์ที่ประกอบด้วยยอดฝีมืออย่างน้อย 7-8 คนในจำนวนนักเรียน 6 คนถูกส่งตรงไปยังกระสวยพยาบาลในทันทีหลังจากนั้นไม่มีผู้ใดกล้าแย่งชิงเทียบเชิญในมือของพวกมันอีกจะอย่างไร มีเทียบเชิญเหลืออยู่อีก8ใบไม่จำเป็นต้องพาตัวเข้าไปหาที่ตายภายใต้เงื้อมือของสัตว์ประหลาด2ตัวนี้ เหอเลียนเลี่ยซือเจียเสวียไม่เลวโรงเรียนเมฆแดงที่สองเราไม่ได้ผลิตต้นกล้าที่ดีเช่นนี้มา3 ปี 5 ปีแล้ว โจอินผู้อาวุโสของพรรคเมฆแดงซึ่งมีสีหน้าเคร่งขรึมจริงจังมาครึ่งค่อนวันในที่สุดค่อยเผยรอยยิ้มน้อยๆบนใบหน้า เฮ้อ น่าเบื่อกระไรป่านนี้ข้าสมควรร่วงรู้แต่แรกว่าพวกมันจะต้องออกมาในตอนสุดท้ายเท่านั้นเสียเวลาช่วงเช้าไปโดยเปล่าประโยชน์จริงๆในห้องรับรอง VIP ที่2เจินตงหมิงนอนสบายอยู่บนตักอันอวบอั่นแข็งแรงของครูหญิงสาวบางครั้งคราวจะเงยหน้าขึ้นมองดูจอภาพมายาเป็นระยะหลังจากแค้นยิ้มพลางบ่นพึมพำก็ทิ้งศีรษะลงนอนหนุนตักหลับไปอีกครั้งอย่างรวดเร็ว 14:30 น.บริเวณส่วนลึกของโรงเรียนเมฆแดงที่2ภายในคลังโกดังสินค้าของโรงเรียนที่ใจกลางร้านฝึกฝีมืออันทรุดโทรมหลี่เหยานิ้วชี้สองนิ้วแทงลึกลงไปในผืนไม้อย่างแน่นหนาคนอยู่ในสภาพเท้าอยู่บนศีรษะอยู่ล่างอาศัยเพียงพลังนิ้วประคองตัวตรงในท่าหกสูงเพียงแต่สองเท้าของมันไม่ได้ประกบแนบชิดแต่กางแยกออก180องศาเป็นมุมตรงราบเรียบเหมือนไม้บรรทัดดูไปคล้ายกับท่านั่งแยกขาราบกับพื้นในแบบกลับหัวกลับหาง เท้าที่ฉีกแยกออกไปถึงขีดสุดไม่ได้สวมรองเท้านิ้วเท้าคล่องแคล่วปราดเปรียวไม่ต่างจากนิ้วมือเท้าแต่ละข้างยกดัมเบลหนักข้างละ100 กิโลกรัม ครอกฟิชครอกฟิช ในสภาพเช่นนี้หลี่เหยายังส่งเสียงกรนแปลกๆออกทางจมูกดวงตาปิดสนิทมุมปากมีน้ำลายไหลย้อยลงมาเล็กน้อยมันถึงกับกำลังหลับอยู่ทันใดนั้นปิ๊บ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 สมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาที่คอมือสั่นอย่างรุนแรงเสียงปลุกดังแหลมไปทั่วลานร่างของหลี่เหยาไหววูบตามมาด้วยเสียงเพี้ยเพี้ยหนักทึบราวกับประกายไฟสองสายแลบลั่นในความมืดเห็นเงาสองเงาลอยละลิ้วกระแทกใส่ผนังกำแพงที่อยู่ห่างออกไป30กว่าเมตรก่อให้เกิดเสียงดังบึ้มดังสนั่นอีกสองครั้งดัมเบลที่มีน้ำหนัก100 กิโลกรัมสองอันถึงกับถูกมันเตะส่งไปไกลกว่า30 เมตรจมลึกเข้าไปในกำแพงบนผนังเต็มไปด้วยหลุมบ่อที่เกิดจากการทิ้งระเบิดของดัมเบลดูไปคลับคล้ายกับพื้นผิวดาวเคราะห์น้อยที่ถูกอุกกาบาตถล่มใส่มานานปีน่าอเนจอนาถสุดทนดูเจ้าสัตว์ประหลาดน้อยข้าปลดอาคมหวงห้ามของยอมแพ้เรียบร้อยแล้วรีบถอดชุดออกมาแล้วไปเข้าร่วมการแข่งขันเจ้ายังมีเวลาเหลืออีกครึ่งชั่วโมง ซุนเปียวกล่าวปนหัวเราะ ไม่ต้องถอดแล้วกระมังยุ่งยากน่ารำคาญเกินไปหลี่เหยาหาวอด เกาศีรษะที่ยุ่งยางกับรังนกเดินออกไปด้านนอกด้วยทีท่าไม่ค่อยจริงจังนัก 14:32 น.หลี่เหยาปรากฏตัวขึ้นในโรงเรียนเดินไปยังสมรภูมิต่อสู้ที่ดุเดือดเลือดพล่านด้วยสีหน้าง่วงเหงาหาวนอนภาพของมันพลันปรากฏขึ้นบนจอภาพมายาขนาดใหญ่ในห้อง VIP ทุกผู้คนเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ต่อนักเรียนคนสุดท้ายที่เพิ่งเข้ามาในสนามรบ โดยทั่วไป ผู้ที่เข้าสู่สนามรบช้าเท่าไหร่ยิ่งหมายความว่าพวกมันเป็นผู้เข้มแข็งที่มีความเชื่อมั่นในพลังของตนมากเท่านั้นแต่บรรดาอัจฉริยะในการบำเพ็ญเพียรทั้งหมดของโรงเรียนเมฆแดงที่สองล้วนปรากฏตัวออกมาพร้อมหน้าแล้วคนผู้นี้เป็นใครกันแน่หรือว่าเป็นนักเรียนฝีมืออ่อนด้อยที่ยอมถอดใจในการแข่งขันไปตั้งแต่แรกในห้อง VIP ที่สองเจินตงหมิงดีดตัวขึ้นจากตักของเล่าซือหญิงสาวในบัดดล คนกลายเป็นแหลมคมประหนึ่งดาบสังหารที่เพิ่งดึงขึ้นมาจากถังสุรา กลิ่นอายเมาไม้ยังไม่ทันจะสลายตัว ผันเพิ่มสำนึกฆ่าฟันอันดุดันอีกชั้นหนึ่ง มันก็คือคนที่เจ้าต้องการมาชมดู หรือว่าคนผู้นี้ยังร้ายกาจกว่าเหอเหลียนเลี่ยอีกเล่าสื่อโฉมงามประหลาดใจสุดระงับ นางไม่ได้เห็นเจิ้นตงหมิงมีสีหน้าจริงจังถึงเพียงนี้มานานมากแล้ว แน่นอนว่าเหอเหลียนเลี่ยเก่งกาจกว่ามัน แต่หากข้าต้องเลือกศัตรูสักคนหนึ่งข้าจะเลือกเหอเหลียนเลี่ยทันที หากเป็นไปได้ข้าก็ไม่อยากจะเป็นศัตรูกับคนผู้นี้ เจินตงหมิงจับจ้องหลี่เหยาตาเขม็งเพราะเหตุใด เล่าซือโฉมสักครั้งไม่อาจขบคิดเข้าใจได้ เพราะมันกับข้าเป็นคนประเภทเดียวกัน เจินตงหมิงยิ้มกว้าง ยิ้มจนใบหน้าอวบอ้วนปรากฏรักยิ้มกดลึกสองข้าง 14:34 นาทีหลี่เหยาเดินเข้าไปในโรงอาหารหมายเลข2มันคิดจะทำอะไรในโรงอาหารที่2ไม่มีผู้ใดอยู่เสียหน่อย อาคันตุกะผู้ทรงเกียรติหลายคนเริ่มแสดงความคิดเห็นในเวลานี้การต่อสู้ส่วนใหญ่จบลงแล้วมีนักเรียน 2-3 คนนั่งหอบหายใจอยู่บนพื้นไม่ค่อยมีภาพที่น่าสนใจให้ชมดูอีกพฤติการอันแปลกประหลาดของหลี่เหยาย่อมดึงดูดความสนใจของทุกผู้คนเป็นธรรมดา 14:35 นาทีหลี่เหยาถือซาลาเปาไส้เนื้อทั้งถาดเดินออกจากโรงอาหารหมายเลข2เดินไปพลางรับประทานไปพลางยัดซาลาเปาไส้เนื้อลูกเท่ากำปั้น10 กว่าลูกลงไปภายในเวลาไม่ถึงครึ่งนาที มันที่แท้มาต่อสู้หรือมาเพื่อรับประทานกันแน่เหล่าอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติเมื่อมองอย่างโง่งมรอจนแน่ใจว่าพวกมันไม่ได้ตาฝาดพากันหัวร่องอหาย เมื่อชั่วอึดใจที่แล้วพวกมันยังเข้าใจว่าเดรัจฉานน้อยนี้เป็นอาวุธลับของโรงเรียนเมฆแดงที่สองยอดฝีมือเร้นกายที่ยังไม่เปิดเผยตัวนึกไม่ถึงว่าจะเป็นถังใส่ข้าวที่มีขีดความสามารถในการรับประทานอันน่าอัศจรรย์ และแม้แต่ภายในโรงเรียนนักเรียนหลายคนก็เริ่มสังเกตเห็นหลี่เหยา พวกเจ้าดูนั่นเร็วกระทั่งผีเคราะห์ร้ายหลี่เหยาก็มา มันไม่ใช่ว่ารับบาดเจ็บสาหัสหรอกหรือฉะไหนดูเหมือนไม่ได้เป็นอะไรเลยตลอดเวลามานี้มันต้องหลบซ่อนตัวอย่างระมัดระวังไม่ได้เข้าร่วมการต่อสู้กับผู้ใดนี่เป็นเหตุผลที่มันยังคงคึกคักเข้มแข็งประดุจพยัคฆ์โผลมังกรเหินเช่นนี้ เว้ยหลี่เหยาอย่าได้ไปทางนั้นข้างหน้ามีนักเรียนชั้นเรียนหัวกะทิหลายคนมารวมกันพวกมันกำลังต่อสู้กันอย่างดุเดือดเลือดพล่านเจ้าอย่าได้เข้าไปหาเรื่องเจ็บตัวจะดีกว่าหลี่เหยาทางหนึ่งสวาปามซาลาเปาไส้เนื้ออีกทางหนึ่งจับจ้องไปยังสมองกลผลึกวิเศษขนาดพกพาทำหูทวนโรมต่อเสียงวิพากษ์วิจารณ์ของทุกคนมีเพียงในตอนที่สหายร่วมชั้นบางคนร้องเตือนมันยังหวังดีเท่านั้นจึงจะเงยหน้าขึ้นยิ้มให้แทนคำขอบคุณแต่สุดท้ายมันยังคงมุ่งตรงไปข้างหน้าตามเดิม คงไม่ใช่ว่ามันถูกใครตีศีรษะจนปัญญาอ่อนกระมัง สหายร่วมชั้นที่เตือนหลี่เหยาหันมากล่าวกับเพื่อนคู่หูที่ด้านข้างอย่างสงสาร ทุก 30 วินาที กล่องวิเศษที่ใส่เทียบเชิญทั้ง10จะปล่อยคลื่นปราณพิเศษเฉพาะออกมา เพื่อระบุตำแหน่งที่อยู่ของพวกมัน ในไม่ช้าหลี่เหยาก็ค้นพบตำแหน่งเทียบเชิญที่ใกล้ที่สุด หน้าหลันอิง ยืนพิงต้นไม้ใหญ่ อาปากหอบหายใจทีเร็ว ดวงตาที่ตื่นตัวของนางคมกริบดุจคมมีด กวาดมองไปทุกทิศทางอย่างระแวดระวัง ที่มุมปากของนางยังมีร่องรอยของโลหิตสายหนึ่ง แต่ในใจนางไม่เคยมีความคิดที่จะปาดเช็ดแม้แต่น้อย นางไม่คิดเสียเวลาแม้แต่เสี้ยววินาที นางต้องการสูดอากาศให้ได้มากที่สุด ในเวลาที่สั้นที่สุด พยายามรักษาสภาพจิตใจอันกระจ่างแจ้ง มุ่งมั่นฟื้นฟูขีดความสามารถในการต่อสู้ของตนอย่างสุดความสามารถ เนื่องเพราะในตัวนางถือเทียบเชิญอันล้ำค่าอยู่ใบหนึ่ง หน้าหลันอิง หลังลำดับที่ 21 ในชั้นเรียนหัวกะทิ อัตราการพัฒนารากปานอยู่ที่ 65% นางที่สามารถคว้าเทียบเชิญไว้ในมือ เรียกได้ว่าเป็นโชควาสนาครั้งใหญ่อย่างแท้จริง นางไม่มีความเชื่อมั่นว่าจะเก็บรักษาเทียบเชิญไว้ได้จนถึง 15 นาฬิกา แต่วันนี้ดาวนำโชคของนางคงส่องประกายแรงกล้ามาก โชคชะตานับว่าเข้าข้างนางจนถึงที่สุดจริงๆ ยอดฝีมือหลายคนในชั้นเรียนของนางกลับแห่กันไป กุบรุมโจมตีซือเจียเสวียงและเหอเลียนเลี่ยเป็นเหตุให้ได้รับบาดเจ็บสาหัส จนต้องถอนตัวออกจากการแข่งขัน สหายร่วมชั้นที่เหลือก็กำลังทำศึกแย่งชิงเทียบเชิญใบอื่น ในบริเวณใกล้เคียง ไม่มีสิ่งใดสามารถส่งผลคุกคามต่อนางได้ อย่างน้อยก็ในขณะนี้ หน้าหลันอิงกำลังปล่อยให้จินตนาการความคิดเตลิดไปอย่างบาคลัง ทันใดนั้นในอกพลันรู้สึกเจ็บแปลบอย่างรุนแรงราวกับว่ามีใครบางคนใช้เหล็กหมาดน้ำแข็งอันเย็นเยียบแทงเข้าไปในหัวใจตรงๆ ดรุณีน้อยส่งเสียงร้องอ้า ยังลืมตัวขนลุกชี้ชันไปทางร่าง นางประดุจกระต่ายขาวตัวน้อยที่ตื่นกลัวร่างกายตอบสนองไปตามสัญชาตญาณพริบตานั้นดีดร่างพุ่งออกไป 7-8 ก้าวโดยไม่คำนึงถึงทุกสิ่ง หน้าหลันอิงบังเกิดความรู้สึกว่าหากนางยังยืนอยู่ที่เดิมจะถูกฉีกร่างเป็นชิ้นๆโดยไม่ทันรู้ตัว ด้านหลัง นางห่างออกไป 7-8 เมตร ยืนไว้ด้วยเด็กหนุ่มซอมซ่อที่ดูธรรมดาสามัญยิ่ง หากจะบอกว่ามีสิ่งใดที่แปลกประหลาดเกี่ยวกับคนผู้นี้ อาจเป็นเรื่องที่ว่าสองแก้มของมันปูดนูนเพราะถูกยัดด้วยซาลาเปาไส้เนื้อ อีกทั้งมันยังเคี้ยว เคี้ยว และเคี้ยว และก็ยังเคี้ยวไม่หยุด หลี่เหยา นาหลันอิงแทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง เจ้าผีเคราะห์ร้ายหลี่เหยา ซึ่งเป็นบุคคลผู้กระเดื่องดังที่สุดของเมฆแดงที่สองในระยะนี้ แน่นอนว่านางไม่อาจยอมรับได้จริงๆ เป็นมันจริงๆ แต่เมื่อเผชิญหน้ากับมัน ข้าไฉนรู้สึกเย็นสันหลังวาบ นี่ราวกับว่าข้ากำลังเผชิญกับสัตว์อสูรที่น่ากลัว ไม่อาจปลุกปลอบความคิดต่อต้านแข็งขืน แม้สักส่วนเสี้ยว ข้าแค่อยากจะหนี หนีไปโดยไม่สนใจสิ่งใดทั้งสิ้น หน้าหลันอิง หัวใจเต้นกระหน่ำดุจกลอง รุนแรงเสียจนนางรู้สึกว่าทรวงอกแทบระเบิดออกมา ไม่มีปัญญาสงบใจลงได้ หลี่เหยาเคี้ยวซาลาเปาไส้เนื้ออย่างเฉยชา พลางเดินเข้าหานาง หน้าหลันอิงสั่นศีรษะลั่นอึงโอน สังหรณ์ร้ายในใจนางรุนแรงขึ้นทุกขณะ ร่างสั่นระริกโดยไม่อาจควบคุมได้ ไม่ว่านางจะพยายามสูดหายใจลึกๆสักกี่ครั้ง ก็ล้วนแต่ไร้ประโยชน์ ข้าถึงกับถูกพลังสภาวะของมันสะกดไว้อย่างสมบูรณ์ แม้แต่กระดิกนิ้วยังทำไม่ได้ นี่จะเป็นไปได้อย่างไร ดารุณีน้อยกรีดร้องอย่างขวัญผวาอยู่ในใจ นางกำลังทำอะไร หน้าหลันอิงไฉนไม่จัดการเดรัจฉานน้อยนี้ในกระบวนท่าเดียว เหล่าอาคันตุกะผู้ทรงเกียรติเมื่อเห็นภาพนี้ อดงุนงงสงสัยไม่ได้ หันไปวิพากษ์วิจารณ์อย่างออกรสระหว่างพวกมันเอง เด็กผู้นี้เป็นผีเคราะห์ร้ายแห่งโรงเรียนเมฆแดงที่สอง หน้าหลันอิงใช่ไม่คิดลดตัวไปลงมือกับมันหรือไม่ ในที่สุดก็มีบางคนสอบซักตัวตนของหลี่เหยาจนรู้ชัด ยามนี้อดกล่าวอย่างมั่นใจไม่ได้ หลี่เหยาเดินเข้ามาทีละก้าว ทีละก้าว จนกระทั่งมาหยุดอยู่เบื้องหน้าของหน้าหลันอิง มันยื่นคอขึ้น กลืนซาลาเปาไส้เนื้อลูกสุดท้ายลงไปอย่างยากลำบาก หลี่เหยาลูบท้องพลางเรอเอิก ใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้มพึงพอใจ แต่ในสายตาของหน้าหลันอิง หลี่เหยาในตอนนี้ดูเหมือนกับไทแรนโนซอรัสเร็กที่เพิ่งจะกลืนกินเนื้อสดลงไปเป็นตัน เศษเลือดเนื้อยังเปรอะเปื้อนอยู่ตามซอกฟันเต็มไปหมด อย่าเข้ามา อย่าเข้ามานะ หน้าหลันอิงคร่ำครวญเสียงอ่อนแอ นางแทบจะร่ำไห้อยู่แล้ว หนีฮาว นี่ไม่ใช่สหายนักเรียนหน้าหลันอิงหรอกหรือ เจ้าพบเห็นสหายนักเรียนเหอเหลียนเลี่ยบ้างหรือไม่ มันอยู่ที่ใด หลี่เหยายิ้มเล็กน้อยพลางถามอย่างสุภาพ หน้าหลันอิงเม่อมองอย่างว่างเปล่าอยู่ชั่วอึดใจ ก่อนที่จะยกมือสั่นละลิก ชี้ไปยังสนามกีฬาขนาดใหญ่ของโรงเรียนอย่างลังเล ข้าไม่รู้ บางทีมันอาจจะอยู่ที่สนามกีฬา อ๋อ ขอบคุณเจ้ามาก สหายนักเรียนหน้าหลันอิง หลี่เหยาพยักหน้าขอบคุณ ไม่แยแสสนใจเทียบเชิญของเด็กสาวนางนี้แม้แต่น้อย มันเดินเฉียดผ่านข้างกายหน้าหลันอิงไปอย่างง่ายๆ ตรงไปยังทิศทางของสนามกีฬา หน้าหลันอิงรู้สึกสองขาอ่อนยวบ แทบจะทรุดลงนั่งแปะกับพื้น นางเหม่อมองเงาหลังของหลี่เหยาค่อยๆลับหายไป ในใจปั่นป่วนไปด้วยความตื่นระคนประหลาดใจ ชุดนักเรียนของนางแผ่นหลังชุ่มโชกไปด้วยเหงื่อเย็น ร่างบางสั่นสะท้านไม่หยุด ท้องน้อยปวดแปบ ในใจมีเพียงความคิดเดียว ครั้งนี้โชคดี รอดพ้นภัยพิบัติมาได้ นับว่าบรรพบุรุษสั่งสมบุญกุศลมาสามชั่วรุ่นจริงๆ